สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรรณีสตอรี่นะคะ มาค่ะ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันกับการทำงานนะคะ ก็จะพามาดูการฉีกใบตอง ฉีกใบตองอีกแล้วค่ะ วันๆในชีวิตประจำวันก็ไม่มีอะไรมากมายนี่แหละค่ะ งาน ทุกวัน ตื่นนอนเช้าขึ้นมาก็น้ำซักผ้า เตรียมอาหารถวายพ่อแก่ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เนี่ยแหละค่ะ ไปเอาใบตองมาแล้วก็มีใบตองเอาใบตองมาแล้วก็มานั่งฉีกใบตอง ทำงานเก็บเล็กผสมน้อย โบราณเขาว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน สะสมไปเรื่อยๆ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท เงินสลึงหนึ่งเงินบาทหนึ่งก็มีค่า มีคุณค่าสำหรับเรา เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เก็บไปทุกวันทุกวัน มันก็มีเอง สมัยนี้ข้าวยากหมากแพง โรคระบาดมันเยอะ เงินทองก็หายากขึ้นทุกวันทุกวัน เอาคำโบราณมาใช้ได้เลยสมัยนี้ เวลาหิวค่อยกิน เวลาอยากก็อย่ากิน ก็กินได้ อยากกินก็กินได้ เราก็ไม่ได้กินให้มันบ่อย นานๆครั้ง เพราะของมันทุกอย่างของมันก็แพงหมดแหละ ไม่ใช่จะกินไม่ได้ค่ะ หาซื้อกินไม่ได้ ไม่ใช่ มีพอมีซื้อ แต่เราก็ต้องประหยัด เราก็ไม่รู้ว่าโรคนี้มันจะอยู่กับเราอีกนานไหม จะอยู่อีกกี่วัน กี่เดือน กี่ปี เงินเก็บก็ไม่ค่อยจะมีทุกวันทุกวัน มันก็เอาเอาออกมากิน เงินเก่าที่เก็บก็ต้องออกมากินมาใช้อยู่ทุกวันทุกวัน ถึงจะไม่ได้กินได้ใช้เยอะ แต่มันก็ออกมาทุกวันไม่มีเงินที่จะเก็บสะสมเข้าไปใหม่ไม่มี มีแต่ออกมา แต่ก็ออกน้อยหน่อย เพราะว่าเราก็ทำด้วย เราก็ทำเก็บของเราด้วย มันก็เลยเอาออกมาใช้จริงแต่มันก็ออกมาใช้น้อยหน่อย มันก็ยืดระยะเวลาที่ใช้ไปได้อีก นานหน่อย ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็ต้องเอาออกมาใช้เยอะประเดี๋ยวมันก็จะต้องหมด เรายังมีภาระอยู่ ถ้าไม่มีภาระ ก็ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรน เราก็คงจะไปไหนๆแล้ว คงจะไปเที่ยว พักผ่อนอะไรเงี้ยอยู่สักเดือนสองเดือนที่ไหนก็ได้ที่อยู่แล้วมีความสุข ไม่ต้องมีใครรู้จัก มัน มันมีความสบายใจอ่ะ คนเราสมัยนี้ก็รู้หน้าไม่รู้ใจรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆนะ ไว้ใจใครไม่ได้เลยอ่ะ อืม พร้อมที่จะแทงข้างหลังตลอดเวลา เชื่อใจคนยาก เราคบกับใครเราก็ หวังดีตลอด นะ ช่วยได้ช่วยตลอด แต่ผลลัพธ์ออกมาไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย อืม มันเศร้า อืม ทางอย่างแล้วคิดแล้วมันเศร้าคิดแล้วมันเศร้า แต่เราก็ไม่คิดแล้ว แค่มาพูดพูด แค่มันระบาย ไม่ได้คิดอะไรแล้ว อืม เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามไปแล้วสมัยนี้เนาะ ทำอะไร จะมาฝังลูกอยู่มันก็ไม่ได้ เขายังไงก็เราก็ต้องไปอย่างนั้นตามกันตามเขาไป ไม่ก็อยู่มันก็ไม่ได้ เรายังต้องหากินอยู่ทางนี้อยู่ อืม ก็มานั่งพูดนั่งคุยกันไป โอ้ยสกปรกมาก ขายของเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ดิบดีอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เดือนที่แล้วยังขายดีมากอยู่เลยขายดีอยู่ เดือนนี้มัน โรคมันระบาดเยอะ มันก็ขายได้น้อยลง ขายมันขายได้แต่มันขายได้น้อยลง แต่ว่าเราก็ ก็เศร้าอ่ะนะ ก็สงสารลูก อืม รายจ่ายมันไม่ได้ลดลงรายจ่ายก็เท่าเดิม ไม่เท่าเดิมก็เพิ่มขึ้น แต่รายรับมันลดลง อืม บางครั้งขายของก็ไม่อยากจะเอาค่าจ้างลูกไม่อยากจะเอาเงินค่าจ้างลูก แต่ว่าเราก็ต้องมีรายจ่าย เราก็มีภาระ หลาน ไอ้ตัวเล็กก็เดี๋ยวก็มาทุกวันย่าขอตังค์กินข้าวเราไม่ให้ก็ไม่ได้ เราก็ต้องให้ ในหลานที่เรียนมหาลัยอีก อันนี้ก็เดือนละเป็นหมื่น ในหลานชายอีก มีภาระ อืมบางทีมันก็เศร้าไงเนาะ อืม หวังลมๆแรงๆหวังโน่นหวังนี่หวัง หวังอะไรเรื่อยเปื่อย อืม อืมเอาละค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ